สวัสดีครับ พบกับผมซีโน amulet ครับ วันนี้เราจะพามาดูเหรียญเสมาร้อยปี พระราชมงคลวัชราจารย์ หรือ luang phor phat ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ครับเหรียญเสมาร้อยปีนี่ก็ ปลุกเสกปีที่แล้วนะ แล้วก็ออกไปตอน สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ปลุกเสกไปถึงสี่วาระนะ ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ ทำไมถึงรุ่นพิเศษ อ่า ก็เป็นรุ่นที่สร้างตอน luang phor phat อายุหนึ่งร้อยปีพอดี ครับ เราจะเคยเห็นเสมาหกรอบ เจ็ดรอบ แปดรอบ เก้ารอบเนาะ เสมาพวกนั้นก็จะเป็น อ่า ทุกๆสิบสองปี ก็จะ อ่า ก็จะครบหนึ่ง หนึ่งรอบ อ่า เขาก็จะสร้าง เสมาหกรอบ เจ็ดรอบ แปดรอบ เก้ารอบเนาะ อย่าง luang phor phat ก็มีเสมาแปดรอบไปแล้ว ครับ ตอนท่านอายุ เก้าสิบหก ปีนะ อ่า ตอนนี้ก็อายุครบหนึ่งร้อยปีก็ เลยสร้างเหรียญเสมาร้อยปีขึ้นมา ก็เลยเป็นการจัดสร้างพิเศษ อ่า ก็ค่อนข้างจะ น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็จัดสร้างทั้งหมด อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลังนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองพิมพ์นะ แล้วก็จะมี อ่า บล็อกสลับด้วย ครับ บล็อกสลับก็สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดลัง ส่วนสองพิมพ์ก็จะสร้าง อ่า พิมพ์ละห้าร้อยลังนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะ แล้วก็ค่อยๆแกะดูกันแล้วกันครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ อ่า เราจะยังไม่ดูตัวที่เลี่ยมนะ เราจะเริ่มดูจากตัวในกล่อง อ่ะ มาดูกล่องกันก่อนครับ ครับ เหรียญเสมาร้อยปีเนี่ยครับ อ่า ชัดเจนครับ อ่า ตัวนี้เป็น งานของพี่เอพุทธศิลป์นะครับ อ่า หรือพี่เอถุงเงิน อ่า ครับ ดูกล่อง อ่ะ ดูครับ อ่า ครับ อ่ะ เรามาเปิดข้างในกันดีกว่าครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์ อ่า พระราชมงคลวัชราจารย์ ถ้าพิมพ์ที่ชื่อว่าพระราชมงคลวัชราจารย์เนี่ย ข้างหลังจะเป็นพัดยศนะครับ อ่า เรามาดูข้างหลัง นี่ครับ อ่า เป็นรูปพัดยศครับ อ่า ค่อยๆเปิดไปนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ตัวนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ลงยาจีวร สวยไหมครับ ครับน่าสะสมนะตัวนี้ก็มีประสบการณ์ด้วยนะ อ่า ถ้าใครอยากรู้ลองไปหาดูนะประสบการณ์ดีนะครับ ครับรอดรอดมาเยอะครับ <laughs> ครับ อ่าเปิดดูเปิดดู อ่า ครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นอาบาก้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอ่าพระราชมงคลวชิราจารย์ ข้างหลังก็จะเป็นพัดยศ อ่าครับ เป็นเนื้ออาบาก้าเหมือนกันลงยาสองสี นะสวยไหมครับ เรียบง่ายครับสบายตา อ่าอันนี้สวยสวย อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดู เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่าบางทีอาจจะไม่เห็นชัดเจนนะตัวนี้หน้ากากเงิน เดี๋ยวจะแกะสดๆให้ดูครับ อ่าอันนี้หน้ากากเงินนะ ครับผมทองแดงมันปูหน้ากากเงิน ผิวสวยไหมครับ อืม ตัวนี้ผิวสวยมากเลยครับ ทองแดงมันปูหน้ากากเงิน อ่า อ่าอันนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้จะเขียนพระครูวินิตปุญญากรอ่า ซึ่งจะต่างกับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะใช้อ่า ตัวนี้ตัวซ้ายนี่จะเป็นพระราชมงคลวชิราจารย์ ด้านขวาจะเป็นพระครูวินิตปุญญากร อ่าก็คือ luang phor phat เหมือนกันนะครับแต่ พระราชมงคลวชิราจารย์นี่คือตอนท่านเลื่อนยศแล้ว ส่วนพระครูวินิตปุญญากรตอนท่านยังไม่เลื่อนยศนะ สวยไหมครับทองแดงมันปูอ่ะข้างหลังมันจะเป็นพัดยศถูกไหม นี่ครับ อ่าแต่ข้างหลัง อ่าเนี่ยครับ ข้างหลังจะเป็น ยัน ข้างหลังจะเป็นยันอ่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่ามีสองพิมพ์นะเนี่ยครับ อ่า อ่าเนี่ยครับเรามาดูใกล้ๆกัน สวยไหมครับจมูก คมเลย อ่า ตัวนี้เห็นเขาว่าอ่า พิมพ์มันจะมีหลายพิมพ์ด้วยนะอันนี้เราก็ คล้ายๆว่ามันจะมีอ่าบล็อกจมูกขีดด้วยกับไม่ขีดนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยครับตรงปลายตรงนี้ครับ ไม่รู้เห็นกันเลยไหม จมูกคมไหม เราดู นี่หน้ากากเงิน ครับดูหน้ากาก เรียบสนิทครับ อ่ามันต้องดูที่เล็บผมนะอ่า ครับรุ่นนี้ผมจะแกะให้ดูไม่เยอะนะ จะแกะให้ดูเฉพาะอ่าตัวที่ผม ที่ผมชอบนะแล้วก็เก็บ อ่า ส่วนตัวที่ไม่ได้แกะนี่ก็อ่าเผื่อไว้ให้ เอฟ ซี นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ LINE อ่า XeNoYami นะครับก็ X E N O Y A M I ครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในใต้คลิปนะครับ XeNoYami ครับนะ ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ อ่า ก็องค์อื่นผมจะไม่แกะ ครับอยากให้อยู่ซีลเดิมๆนะ อ่ายกเว้นองค์ที่ผมจะอ่าไม่ได้ปล่อยนะไม่ได้ไม่ได้แบ่งปัน อ่าถ้าองค์ที่แบ่งปันก็จะไม่แกะครับ ทองแดงหน้ากากเงินเนี่ยครับตอก ดองอเนี่ยฮะอ่าทุกองค์จะตอกหมดนะส่วนใหญ่ ดองอนี่คือทองแดงอ่าดอเด็กก็จะมีทองแดงพรายเงินทองแดงมันปูทองแดงลมดำอ่า ทองแดงผิวไฟ หน้ากากเงินอ่า ผิวสวยครับผมอ่ะ ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันอ่า เปิดต่อไปครับ อือ อันนี้ก็ทองแดงลมดำครับอ่าเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้นะ ลงยาสองสี อ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ซองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมตัดให้ดูดีกว่า อ่ะมาดูกันครับ โอ้โห เห็นอย่างนี้ชัดกว่านะครับเห็นไหม อ่าดูจมูกดูจมูก ทองแดงลมดำอ่าลงยาสองสี สีน้ำเงินกับขาว โบเป็นสีขาวอ่า กนกเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับสวยไหม อ่าเห็นไหมชัดเลยทองแดงลมดำ อ่ะ เนี่ยครับ ข้างหน้าเป็นพระราชมงคลวชิราจารย์ ข้างหลังก็เป็นพัดยศ อ่า ตอกโดเด็กชัดเจนนะครับ อ่า อ่าลืมบอกไป ถ้าเป็นบล็อกสลับนะครับ อ่ามันจะมีบล็อกสลับด้วยนะ บล็อกสลับนี่เป็นยังไงพอดีของผมไม่มีแล้วนะอันนี้ผมจะบอกให้ฟัง อ่า บล็อกสลับจะตอกที่ สังคติ อ่า เป็นรูปคล้ายๆหยดน้ำ ถ้าตอกหยดน้ำ อ่า บล็อกจะสลับ กับคำว่าพิเศษมันจะมีสองตัวนะก็หมายถึงพิเศษเหมือนกันทั้งคู่ ครับ ก็จะมีพิมพ์ตรงสังคติว่าพิเศษอ่ามันก็จะสลับกัน สลับยังไงอ่าถ้าสมมติว่าบล็อกเป็นพระราชมงคลวชิราจารย์ข้างหลังปกติเป็นพัดยศใช่ไหม ทีนี้ถ้าเป็นบล็อกพิเศษ บล็อกสลับ พระราชมงคลวชิราจารย์ข้างหลังจะเป็นหลังยันข้างหลังก็จะเป็นอย่างตัวนี้เลย อ่า ข้างหลังก็จะเป็นอย่างตัวนี้อ่าเนี่ยครับ ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้แทนอ่า ส่วน ถ้าเป็นพระครูวินิตปุญญากร ปกติข้างหลังเป็นยันใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ถ้าเป็นต่อพิเศษปุ๊บข้างหลัง จะเป็นพัดยศ อ่าเดี๋ยวเอาให้ดู มา เอฟ ซี ยังงงอยู่อ่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เอาตัวเทพให้ดูเลยครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้นวะหน้าทองคำ บล็อกสลับ อ่า สลับยังไงดูเห็นไหมเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดู อ่ะ ด้านซ้ายเป็นอ่าพระราชมงคลวชิราจารย์เหมือนกันใช่ไหมด้านขวาก็ว่า พระราชมงคลวชิราจารย์ นะข้างหลังปกติจะต้องเป็นพัดยศถูกไหมครับอ่านี่ครับ อ่า แต่ข้างหลังตัวนี้ อ่า เป็นยันครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่คือบล็อกสลับครับ อ่าครับอ่ะเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะผมจะเปิดให้ดูเรื่อยๆ ครับ ตัวนี้อ้าวสวยไหมโอ้โห เนื้อสัตตะ ครับ เนื้อสัตตะ สอเสือชัดเจนเห็นไหมครับอ่าดูดูใกล้ๆยังเห็นเลย อ่า สวยเนาะ เนื้อสัตตะก็สวยนะครับ อ่า สัตตะลงยาจีวร อ่าครับผม อ่าก็เนี่ยครับ พระราชมงคลวชิราจารย์ข้างหลังก็เป็นพัดยศอ่าตามปกติเลยครับ อันนี้คือเนื้อสัตตะลงยาจีวร อ่า อ่ะเปิดต่อไปครับ ปุ๊บ อ๋อ อันนี้อันเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ครับ เนื้ออัปปาก้า ลงยาจีวร อ่านี่ครับอ้ออ้างเห็นไหมครับชัดเจน ครับก็เหมือนเดิมพระราชมงคลก็ข้างหลังก็จะต้องเป็นพัดยศ อ่าแต่ถ้าเป็นพระครูปุ๊บถ้าเป็นพระครูเมื่อไหร่ข้างหลังเป็นยันทันทีครับ อ่า ครับเปิดไปเรื่อยๆครับ อ่า เพื่อนๆมีกันหรือยังครับ อ่า รุ่นนี้มีกันหรือยัง ปึ๊บโอ้โห แหม ชอบตัวนี้จริงๆเลยครับ ทองแดงผิวลุ้ง อ่าลงยาสองสี อ่า ทองแดงหรือทองเหลืองแต่ดูก่อนอ๋ออันนี้ทองเหลืองครับ มีทองเหลืองด้วยนะลืมบอกไป ทองเหลืองก็จะมีหลายอันนี้เหมือนกันนะครับก็มีทองเหลืองทองเหลืองผิวลุ้งนะ ทองเหลืองซาตินอ่าทองแดงก็มีเหมือนกันนะครับ อาจจะบอกไม่หมดนะแต่รายละเอียดมันเยอะครับ น่าเนี่ยครับโอ้โหผิวลุ้งสวยไหมครับ ผิวลุ้งลงยาสองสีอ่าเดี๋ยวนะ จะซูมให้ดูใกล้ๆอ่าครับผม พระครูวินิตปุญญากรเนี่ยครับ อ่า เอฟ ซี เริ่มรู้ยัง อ่าผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นพระราชจะเป็นพัดยศอ่าถ้าเป็นพระครูเป็นอะไรครับ หลังยันครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าเลขสวยด้วย สองสามสี่ อ่าเห็นไหมครับลอลิงอ่าตอกริมอยู่ริมล่างชัดเจน สวยครับสวย ครับก็มีอย่างเดียวคือบล็อกสลับถ้าบล็อกสลับก็จะตอกพิเศษหรืออ่าโค้ดที่ผมบอกนะ แต่ถ้าหน้าทองคำเขาไม่ได้ตอกตรงตรงสังคอ่าสังคติเพราะว่า อ่ามันเป็นหน้าทองคำเนาะเขาก็จะมาตอกตรงนี้หรือตรงนี้ด้านนี้ซ้ายขวาแล้วแต่ อ่ะไปต่อไปครับ อ่ะอันนี้โอ้โหนี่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  อ้าว สำหรับ อ่าสำหรับคนชอบสีอะไรแบบทองทองนะ นี่ครับ โดนโดนเลย ทองเหลือง หน้ากากเงินอ่า นี่ครับทองเหลืองหน้ากากเงิน เห็นไหมครับ อืม อ่าพระราชมงคลวชิราจารย์ข้างหลังก็เป็นพัดยศง่ายๆเหมือนเดิม ครับอ่าเห็นไหมครับลอลิง งองูอ่าเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ครับลอลิง งองูอ่าทองเหลืองหน้ากากเงิน ครับรุ่นนี้ไม่มีไม่มีชุบนะครับไม่มีชุบเงินนะ อ่าเป็นหน้ากากถ้าหน้ากากก็หน้ากากเลยครับ ครับอ่ะเปิดไป ปึ๊บโอ้โหนี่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  เนื้อล่างๆทางของเราครับ นี่ครับ ดูขอบซะก่อนอ้าวดาวซีดาวซี อ่าทองแดงพายเงินครับหน้ากากเงินอ่า ลงยาจีวรอีกด้วยโอ้โหสวยไหมครับเหมือนเนื้อเงินไหม ใสเลยสวยๆเลยครับ เนื้อล่างๆก็สวยได้นะครับ นะเนี่ยครับพระครูวินิตปุญญากร ข้างหลังแน่นอนครับแน่นอนอ่า เอฟ ซี ตอบได้หมดละครับ เหรียญสุดท้ายเลย เอฟ ซี ตอบได้แล้ว อ่าหลังยันครับ นี่ครับ อ่าดอเด็ก งองูเนี่ยฮะดอเด็ก นี่ครับดอเด็ก งองูชัดเจน ทองแดงพายเงิน หน้ากากเงินอ่า เลขสี่สิบเจ็ดนี่อ่าสวยเลยเห็นไหมครับ โอ้โห เหนือล่างๆทางของเราครับ ครับอ้าวเรามาดูตรงที่เลี่ยมเกาะบ้างดีกว่าอ่าผมเลี่ยมเก็บไว้ ให้ เอฟ ซี ดู นี่ ครับตัวนี้เป็นอะไรครับเดาสิ อ่า ตัวนี้เป็นนวะเต็มสูตรนะครับ นวะเต็มสูตร อ่าไม่ตัดปีก สวยไหมครับ นวะเต็มสูตรไม่ตัดปีกอ่าลองดูใกล้ๆอ่า แสงไฟแยงนิดนึง อ่าเนี่ยครับพระครูวินิตปุญญากรอ่า เอฟ ซี รู้แล้วแหละข้างหลังก็เป็นยัน นี่ สวยไหมครับนวะนอหนูชัดเจนครับเห็นไหมครับ เบอร์สิบสามอ่าสวยๆเลยครับ ครับคนเลี่ยมก็เลี่ยมสวยนะ อันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คเลเซอร์ด้วยนะครับอ่า ที่ช่วยเลี่ยมให้ครับ ใครสนใจก็อ่าติดต่อพี่แจ็คเลเซอร์ได้นะ อ่า เลี่ยมสวยครับ ฝีมือเทพครับ ดูงานเขานะนะครับ อ่ะ มาดู ตัวสุดท้ายที่ผมมี อ่าเมื่อกี้ให้ดูไปรอบหนึ่งแล้วนะอันนี้เรามาดูกันเต็มๆครับ อ่า อันนี้คือ นวะเต็มสูตรหน้าทองคำครับ อ่านวะเต็มสูตรหน้าทองคำ ยังไม่พอเป็นบล็อกสลับด้วย อ่าครับผม พระราชมงคลวชิราจารย์ข้างหลังจะเป็นพัดยศแต่เนี่ยครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูโค้ด นี่ครับนี่ครับ อ่านี่ครับปกติโค้ดตัวเนี้ยอ่า จะต้องไปตอกที่อ่าสังคติ แต่พอดีตัวนี้เป็นหน้าทองคำเขาก็เลยมาตอกไว้ตรงนี้อ่าบางทีอาจจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ครับอ่ะหน้าทองคำเห็นไหมครับ จมูก คมกริบครับ นวะเต็มสูตรหน้าทองคำอ่า ข้างหลังนะครับพระราชมงคลวชิราจารย์ข้างหลังเป็นพัดยศแต่ตัวนี้บล็อกสลับก็เลยเป็นยัน นี่ครับอ่าเห็นไหมครับตอบพิเศษให้ด้วย อ่าเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวจะชี้ให้ดูครับ นี่ครับพิเศษอ่าตรงนี้ตอกพัดอ่า ร้อยปีอ่านี่ครับนวะนอหนู ทอนอทอนวะหน้าทองคำอ่า ครับนวะก็มีหลายแบบนะ ก็มีนวะธรรมดานวะเต็มสูตร นวะลายเสือนวะซาตินอ่า นวะ อี โอ ดี ครับ อี โอ ดี ก็จะสีเขียวๆหน่อยนะเหมือนปีกแมลงทับ เนี่ยครับ โอ้ยสวย ครับ ดูเองชมเองครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้ขึ้นคอประจำครับขึ้นคอประจำฮะ ครับอ่า ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับส่วนถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อมาได้ที่อ่า LINE XeNoYami นะครับ X E N O Y A M I ครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว จะหา งานใหม่ๆมา ให้ดู ครับก็ใกล้ๆวันสำคัญแล้วเนาะก็ อาจจะมีงานตัวเทพๆสวยๆมาให้ดูกันอีกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ